ปลูกผมทำไมจะต้องฉีด PRP ควบคู่กันไปด้วย วันนี้หมอดนัยมีคำตอบครับ การใช้ PRP หรือ Platelet Rich Plasma พร้อมกับการปลูกผมนั้นเป็นสิ่งที่เราแนะนำกันครับ เนื่องจากว่าเวลาเราปลูกผม รากผมที่ถูกย้ายจากข้างหลังไปยังที่ใหม่ในช่วงวันแรกๆครับ มันจะยังไม่มีน้ำหรือมีอะไรมาหล่อเลี้ยงเขาเลยครับ เปรียบเสมือนปลูกต้นไม้ลงไปในพื้นที่เปล่าๆ ไม่ได้มีการเตรียมอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเราใช้ PRP มันจะเหมือนปุ๋ยอย่างหนึ่งครับผมที่เราเอาไปผสมดินปลายทางเพื่อให้ปลายทางนั้นนะมีน้ำมีอาหารพร้อมที่จะหล่อเลี้ยงรากผมที่เราย้ายที่มาใหม่ตรงนี้ จะช่วยเพิ่มโอกาสที่เส้นผมที่ปลูกนั้นรอดชีวิตจากการปลูกผมมากขึ้นไปกว่าเดิมด้วยครับ ส่วนการใช้ PRP หลังจากการปลูกผมเสร็จไปแล้วนั้น ก็ยังสามารถใช้ได้ครับ มันจะทำการส่งเสริมการเจริญเติบโตในระยะต่างๆ นั้น ให้เส้นผมที่ปลูกนั้น มีการเจริญเติบโตที่ราบรื่น แข็งแรง และมีการงอกยาวที่เร็วกว่ากับการที่ไม่ใช้ตัว PRP หลังจากการปลูกครับ เปรียบง่ายๆครับ เวลาเราปลูกผมเสร็จแล้วเราไม่ทำอะไรหลังจากนั้นต่อเลย เหมือนกับเดินเข้าไปปลูกต้นไม้ในป่า ปลูกเสร็จปุ๊บเราเดินกลับบ้านไม่ได้เดินเข้าไปหาไปดูอะไรเขาแล้วใช่ไหมครับ มันก็ขึ้นตามเวลาของเขาไปตามเวลาเรื่อยๆ แต่ในขณะที่ถ้าเกิดมีการใช้ PRP หลังจากการปลูกผมไปแล้วเป็นระยะระยะนั้น เปรียบเหมือนกับการปลูกต้นไม้ในสวนในบ้านของเราเอง ที่เราก็จะต้องมีการเข้าไปดูเป็นระยะระยะ จะต้องคอยรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย เพื่อให้ผลลัพธ์นั้นมันผลิดอกออกผลให้สวยงามที่สุดนั่นเองครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลูกผมก็สามารถใช้ PRP ได้เช่นกันครับ โดย PRP นั้นก็จะช่วยควบคุมผมร่วงครับ รวมถึงเส้นผมตัวไหนที่มันตัวเล็กฟีบฝอยลงไป มันก็จะพยายามฟื้นฟูให้กลับมาตัวใหญ่กลับมาให้ได้มากที่สุดครับ และถ้าใครยังคงมีคำถามอย่างอื่นที่เกี่ยวกับสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ผมได้เลยนะครับ และถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาปรึกษากับผมก็สามารถมาได้ที่ BEQ Hair Center ครับ